I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time.
เสื้อพี่ตาอยู่ว่า
สวัสดีตอนเช้าครับ
เช้ามากเจ็ดโมงแล้ว
ขอโทษ กดเกิดมาเป็นสีมา
เออ ต้องล็อกไหมไม่ล็อกก็ได้นะ
ลองเลย ไปก่อนเอา
เอาถือไม่เอา
เอานะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้องนาถือไปนะ พ่อตัวไป ไปดูทะเลหมอกฝั่งโน้นกัน
เดี๋ยวมันมีไข่ลอกกะ
เอาห้องน้าถือไป ถ่ายวิดีโอไปเลยไปเดี๋ยวพ่อตัวไป
ทำไม
นี่ไงก็ดูทะเลหมอก
ตรง
เราต้องไปมุมนู่นละ
ตรงนี้นึง ก็นะ ไปบ้านนี่คือที่ไปบ้าน
ถ่ายทะเลหมอกให้พี่ดาก่อน
อย่าไปบ้าน อย่าไปบ้าน อย่าไปบ้านอ่ะ
ไปบ้านไหน
อย่าไปอย่าแม่ โบไปหมงทะเลหรอก
ไม่ไปหมอกทะเลหรอก เวลาทะเลหมอกเราต้องไปดูตรงนู่นไหม ที่เราไปดูเมื่อวานมุมนู่นอะ ไป มาน้องเตอ
ไปตรงไหน
ไปดูรถยนต์เฮา <laughs> น้องดาไปนั่งมันเป๊ะ
ไปดูรุ่นเดียวกันเถอะ
ไปดูรถเรากันเถอะ
เนี่ย นี่สวยมากเลยอ่ะ
เออสวยไหม อากาศดีไหมคะ
แม่แม่คือลูกเลยสีชื่อแมวแมว
เจ้า
แมว เฮ้ย พี่ใส่สีตุ้นก็ก็ใส่ตุ้นหมูเปี้ยมาเลย เฮ้ยในต้นไม่เยอะมากเลยแมว แมว แมวมุยมุย
น่ารักมุยมุย นี่ไง นี่ทะเลหมอกอยู่ไกลมาก
บรรยากาศเช้าๆกัน
มีสตรอเบอรี่ให้กินด้วย
ตรงไหนลูก
นู่นไง มาเป็นสวนเขาให้เด็กกินด้วย แต่ตอนเช้าเด็กกินไม่ได้หรอก
อากาศกำลังดีเย็นสบาย
เราจะขอเขาอนุญาตก่อน
มีทะเลหมอกด้วยนะครับ เงียบนะครับเงียบสงบผมว่ามาวันธรรมดานะครับ เงียบสงบมากเมื่อคืนเงียบกิ๊บ เหมาะกับการพักผ่อน เป็นอย่างสูง ใช่ไหมน้องนะ
ถ้าเกิดว่าครอบครัวยิ่งก็กลับบ้านนะคะ
ก็ถ้านอนรีสอร์ทฝั่งนี้จะได้ถ้าถ้าถ้านอนรีสอร์ทฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้วิวทะเลหมอกตอนเช้าแล้วก็ตอนอาทิตย์ตกนะครับ ส่วนรีมอเอ่อรีสอร์ทที่ผมนอนก็จะได้วิว ของเมืองเชียงใหม่นะครับโน่นบวกจั่นแคมป์ฟาร์ม ส่วนนี้ก็ ลานสายหมอกนะครับกางเต็นท์ ได้กันสั่นมาด้วย อ่าอันนั้นอีกรีสอร์ทหนึ่ง ดูบรรยากาศ เรามาดูบรรยากาศตอนเช้ากันนะครับ เหรอ นี่นะครับ นี่คือวิวของบวกจั่นแคมป์ฟาร์ม คืออย่างที่บอกนะครับว่า ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นม่อนแจ่มนะครับ ตรงนู้น เขาตรงนู้น เป็นม่อนแจ่ม ตรงนี้วิวดีมากครับ มีทะเลหมอกด้วย ตอนเช้า แล้วก็เงียบสงบนะครับ ใครที่จะไปม่อนแจ่มก็แนะนำเนาะ ลองขับเลยมาครับ ปกติเราขับมาทางโป่งแยงเราเลี้ยวขวาขึ้นม่อนแจ่มนะครับ นี่เราขับตรงมาเลย อีกไม่กี่โลครับ เราก็จะได้เจอวิวแบบนี้นะครับ นี่เป็นรีสอร์ทแบบ feel แบบกางเต็นท์นะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบกางเต็นท์ ใครที่ชอบ feel กางเต็นท์ก็พาเต็นท์มากางเองได้นะครับ ส่วนราคาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้ปีดามันห้อง
เจ้า
พี่อันดาไม่
นี่นะครับ ได้วิวทะเลหมอก อู้ สวยมาก
พี่ดา
แนะนำครับ แนะนำ สำหรับท่านที่ต้องการมาหน้าหนาวนี้นะครับ บวกจั่นแคมป์ฟาร์มครับ ไร่หมื่นล้านวิว ลานกางเต็นท์นะครับ ลานสายหมอก แล้วก็อีก อีกหลาย หลาย หลายรีสอร์ทนะครับ ขับเลยจากม่อนแจ่มมาอีกนิดเดียวครับ ประมาณสิบกว่าโล ก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอา
อาหารเช้า อาหารเช้านะครับ
ต้องก็กินนี่กิน
หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จนะครับ แล้วก็มีแผนไปเที่ยวในตัวบริเวณอำเภอแม่ริมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ ปางลุง แล้วก็ไปสวนส้ม อ่า ไปสวน ไปเที่ยวสวนส้มกันต่อนะครับผม ไป เฮ้ คาเฟ่ปางลุง เราไปประจนภัยกัน อืม นี่นะครับ เลือกนั่งได้เลย เป็นวิวต้นไม้ใหญ่เนาะ นี่นะครับ ชั้นที่หนึ่ง อืม
แอม
เจ้า
มันทำมาตรงนี้นะ
มานี่มานี่ น้องดาวไปเดี๋ยวขึ้นไปบนนู่นน่ะ
ไปดิ
น้องเตอมานี่ก่อน
มันชั้นที่สอง
นู่นบนนู่นอ่ะอ้วน
ฮะ
นู่นอ่ะ
บนปลายนู่นเลยเหรอ
เนี่ยทางนี้อ่ะ
เนี่ยนะ ไปเดี๋ยวเราไปชั้นที่สามกัน ที่ปางลุงคาเฟ่นะครับคาเฟ่ปางลุง ก็ ยังทดลองเปิดอยู่นะครับเปิดมาได้หนึ่งปีเนาะ ก็ยังมีสวนที่ยังทำอยู่ นะครับก็ มีต้นไม้สองต้นมีต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง สูงเหมือนกันนะครับ มาแรงอยู่นะ
ดาตกกล้าขึ้นไปเหรอ เอออย่าไปใกล้มันนะเดี๋ยวตก
ชั้นสาม แล้วมีนี่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นสี่นี่ตรงนี้
เอ็มพี่ดาวขึ้นไปอ่ะ
เจ้า
พี่ดา พี่นายก็กลัว
ขึ้นไปเลยปิดาโก
นั่งเหรอเราไปนั่งเหรอ
นั่งเนี่ยแหละ
ตาใคร ใครจะ
พ่ออย่าอย่า
ใครจะไปนั่งเนี่ยตาใคร
เออขอตัวดีๆอ่ะ
ไปเราไปชั้นที่ห้ากัน
แล้วกลัว
จับปะ
ทำ
อ๋อ อืม อย่าอย่าอย่ามา อันนี้คือชั้นที่ห้านะครับ ชั้นบนสุดเลย โอ้โห
เป็นไปหานั่นดีจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อน เอาเดินข้าม ข้ามยกขาข้าม อืม
เอา
นี่
เข้าได้
เออข้ามมาได้นี่ ชั้นที่ห้า โอ้โห สูงมากเลย อย่าอย่าอย่า มานี่มานี่ นั่งนี่นั่งตรงต้นนี่นั่งนี่ นี่
นี่กะ
เออนั่งดีกว่า
มันหนัก
มันหนักอะนี่ น้องเตอขึ้นมาแล้วชั้นที่ห้าเนาะ ดูครับบนยอดไม้เลยทีเดียว ดูวิว
โอ้ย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 เดี๋ยวคน
เอ้คาเฟ่ปางลุง เปิดใหม่นะครับ ไปพี่ดามีไหนอะพี่ดา ข้างในคาเฟ่นะ สวัสดีครับ อ๋อนี่คั่วกาแฟเองตัวเหรอครับ ดากับแม่อ๋อยกำลังขึ้นมา
ตง
โอ้นึกเจอ <laughs> น้องดากลัวก่อน
แม่
นี่ดูดูดู
มั่วกินมั่ว
เสียวไหม ขึ้นมา
เดี๋ยวสลัง ตาตากับเบีย
เสียวไหมครับ ไม่เสียวหรอก
วะ
แต่ตอนลงนี่ดิครับ
ไล่ ค่ะ ยกแยกยกแยก
ไปว่าแล้วก็ไป อ่าเมื่อกี้เราไป ต้นนู้นมา
เตอมานี่
นี่ไงอันนี้วิววิวที่ไหนเนี่ย
เตยเตยยืนบนก้อนหินเลย ยืนนั่นน่ะอ่ะมามา
เมื่อเช้าเรามาทางนี้ไหม
พริกหวาน
ตาเอ <laughs> ตาเอน้องเตอมาที่ไหนน้องเตอมาเอวอีกแล้ว
เออกลับมาที่เดิม
น้าเอวมาพักที่เดิมยิ้มหวานหน่อย เย้ อากาศดีไหมคะ อากาศดีไหมคะ ดีค่ะไป
ครับวันนี้วันที่สองเรานอนฝั่ง เอ สอง นะครับ นอนอีกฝั่งหนึ่ง วันนั้น คืนแรกเรานอนตรงนู้นนะครับ อ่านอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ได้วิวเชียงใหม่เนาะ แล้วเรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรานอนฝั่ง เอ สอง อันนี้ก็ วิวม่อนแจ่มนะครับ อ่า ก็ฝั่ง เอ สอง ถ้าตื่นออกมาปุ๊บก็ เดินออกประตูมาก็ อ้าว นู่น เดินออกมาก็เห็น ทะเลหมอกเลยทีเดียว ก็ได้ถ่ายไปแล้วนะทะเลหมอก เดี๋ยวตามไดโนเสาร์ไปนะครับไดโนเสาร์พาเที่ยวเดิน ทะเลหมอก เช้าที่สอง
เป็นนั้นทำไม
ไปดูทะเลหมอกไป ไปได้ไปดูทะเลหมอก อะไรอะไร เขาจะปล่อย
เออฮัลโหล เท่าเดิมอะ
มันคือเสมิงฝั่งนี้
ไปนะ ไปแล้วเต่า ไปแล้วเต่า
เดี๋ยวจับมา
เต่า
ไม่ต้องจับมา
แต่
ภาพมันก่อนภาพมันเข้าไปก่อน
ไม่ครับ ไม่ครับ
มันบังลูกตาไอ้นี่เร็วเฉานี่ นี่ไอ้นี่ไม่ช่วยแล้วโอเค เอาไป
มาตรงนี้
เอาไปไปไปทางปุ่นนะ เอาไปตรงไหนไปตรงไหนบอก
เฮ้ยจับหาง
พี่ดาไปตรงไหน
ไป จับหางพี่ดาตามมา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะจะหาไม่ได้นะ เอ็มหาก็ตามหาไม่ได้นะ
เจ้า
เอ๊ะ
มา ขึ้นอึ๊บจำ
ให้ให้อยู่ตรงนั้น
ไหน
นี่ให้อยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ชี
ฮะ
ไปเลยไปกันเถอะ เมื่อจะเอาหมวกออกชิ
ไม่
ไม่อะอะเอาหมวกออกหน่อย
อืมเย็น
แล้วก็ดาวหิ่ง แล้วมัน
แต่ว่าถ้าไปแอวเขาขี่ลงไปเนี่ยหน่อยน้องนะ แล้วเขาขี่อ้อม ไปปางลุงใช่ไหม แล้วก็เขาขี่ไปปูน ลงปูนแล้วก็ขึ้นไปม่อนแจ่มมา ม่อนแจ่มอยู่ปูนไหมนะ แล้วเขาก็ขี่อ้อมไปสวนส้มปูน แล้วก็ปิกทางสะเมิงนี่ตรงนี้สะเมิง แล้วก็วนขึ้นเนี่ย เนี่ยวนขึ้นทางเสาโทรศัพท์เนี่ย
ก็วนนี่มา
นะแล้วก็มาขึ้นทางนี่ แล้วก็มานอนที่เดิม อืม สวยเนาะ บรรยากาศดีเงียบสงบ ตอนเช้าก็ อากาศ ดอยนี่สวยสวย แอคชั่น
พี่ดาวไม่มีเพลงนะ เป็นเจ้าของ
โอ้ตกตก